<S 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 เป็นบ้าโ้นทินฮะโอ้ยพญานาคทุกคนโอ้โหผู้เชื่อจะลบลู่ เอาบรเฮาสินพาทุกคนไปตั้งแคมปอยู an はは่ที um um ่อยู่ใช่ไหมน้องหอยน้องหอยอยู่ใชน้อมหอยไม่เน่ไม่ไม่เเอนี่ยเนี่ยซิทเทนเนลซิทเทนเนลต้องยูทูบนะน้ลองไปคอมเมนต์หน่อยเด้อเด้ออันนี้ได้สารแนมือกล่องของซิทเทนเนลเอาบรเฮาสิพากันไปตั้งแคมอยู่ยู่สวะเ้ยเข่าหลุอยู่สะหลุนเท่าไหร่คคน จไปตังเก็ประมาณสองสปคน,นเนาะไปากพนไปเลยห้โตให้โตอมันพอลงเนาะอ้ทุกคน ตอนนี้เอาหอดสถานที่ที่พวกเอาตั้งแคมป์แล้วตอนนี้ผัวไปมาตั้งแคมป์อยู่ในมันนี่โอ้โหทุกคนมีเงินทีช้ามีกโอ้มาเบิรงนี่มาเบิรงจักมาเบิรงนมีทั้งเมยทุกคนโอ้นี่ไงนี่แหละสถานที่โอ้นี่ไฟนะโอ้ทุกคนนี่เห็นปะอันนี้คือดอกไฟ LED เนาะ ออ,อันนี้แหละเอิดว่าแฟไปกินเบียกะบอกออกเงินกับบอกแฟ <c oughs> <c oughs> นี่แหละโอ้ทุกคนมาบางตูบตูบโอ้ทุกคนอ,คน,อคน,นี่แมนตูบหรืออยังเนี่ยเขาเอิดนนยังก็เต้นอันนี้ก็คือบอลสีเฮาตังแคมอยู่บาทบาทน้องหอยเนาะเมื่องชนะชมบ่อย ตอนนี้คะ่ะลีกำลังไปหาป้านอ้องไาชิพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่นน้องมอนีว่ามันซิมี่ยังเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยมันซิมี่พญานาคโมขึ้นมานีมันี่ทั้งไอ้ตุ้ยพร้อมเนี่ยโอ้มีโมอุอปกรณ์อของมีโมมีบ่วงมีบ่วงแล้วก็มีพักแล้วก็มีหนัเนาะหลายๆอันไฮชิพาทุกคน <c oughs> เขาไปตรงไหนทางไหนฟูลุูลเห็นตะพัวเขาไปไฮชิพาทุกคนไปเบิง่งนทำงนั้นเลยนี่แหละบรรยากาศตอนกำลังกำลังฉีดตกนินมากเลยไหมยินงหนับนี่แหละ สเป็กตลอดไปเฮ้ยทุกคนโอ้วยพญานาคทุกคนโอ้ปูเชื่ออย่าลบลูโอ้เป็ดเก็ตเป็ดเก็ตโอ้คือเก็บขี้กากเลยโอ้ทุกคนโอ้แล้วว่างูโอ้โบมียังมาพี่เล่เล่อลีจากเล่โอ้ดูทั้งนี้ทุกคน นี่แหละทุกคนสถานที่เฮามา,า่ยวในเมือนงเนาะเฮามาแบบกันเป็นทีมแปดเก้าคนเ,เน,น่เนาะเฮาปะไวาอยู่ผู้เรื่องเอียงกับผู้หัาถักไรดีวะได้ยินบอกแบบนี้แหละในดอนเกาะเนาะนำนำคลองลายมันก็สิเต็มเลยแถวนี้เฮาสิมา่ได้ดตอนนี้นำคลองลดลงเนะเาะเฮาสิบไปตึงแฮเฮ้ทุกคนเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วทุกคนนี่นี่นี่มาคีน เฮ้ยทุกคนตอนนีนเอวหอดสถานที่ที่ตึกแห่เอาชิโซสเต็ปในการเอาตัวหลอดอยู่ในแม่น้ำใหญ่เนาะมหาสมุทรแปซิฟิกแอตแลนติกกาดกากโบนิกตอนนีุ้รเบินกาเออใช้น้ำมันน้ำมันก็มีป่ใหม่ปมมี เบิ้งสเต็ปเอาสิเอาตัวหลอดในมือนี่เนาะเอาตรงเอาฮานมาแต่เฮือนเพราะว่าเขาเก่งการตึกป่าอยู่แล้วพี่น้องคือเห็นว้าเบิ้งคือเห็นทุกอย่างป่าอยู่ให้ซื้อมาอยู่ทุกคนถ้าเบิ้งเอาเิดผดซิโซสเต็ปการตึกงเฮเนาะผดเช้าปลาใกลใกล้ใกล้ไม่ไม่ไม่ว้าวว้าวโลแซงเอาเอาเอาผดซิโซสเต็ปเอาตื้งเฮเฮเฮนี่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 บ่บ่บ่คู่น้าลงวางพีพีเบิ้งเด้อพี่พีพี สิบีตุ๊กตุกฉันังโน่นหินค่ะเนี่ยมนเป็นหินคมันเจ็บนะปายเลยปายายินินปลายหนเจ็บเจ็บเห่นะเฮ่ไม่เท่เลเนาะเท่ขาเลยยบเอ็กซขา เล่งมาเมื่อเอาละทุกคนตอนนี้ฮรมาที Rainbow> ่สถานที่บอลตั้งแคมป์นี่เนาะป่าที่เฮาตึกใหญ่เมื่อกี้นี่วาซาซ่านี่โอ้อ่าไม่สิ่งแล้ทุกคนนี่เนาะนี่ก็คือแคมป์ที่พวกเฮากางเต็นท์ไว้ที่ทุกคนเบิ่งนี่แหละนี่แหละบรรยากาศเนาะการเอาตัวหลอดในป่ามันนี่ว้ามาเบิ่งมาเบิ่งกว้ แค่มีตัวกรองเก่งเพิ่เติมโอ้ทุกคนนี่ก็คือการเอาตัวหลอดแบบหนึ่งเนาะหลังจากที่ยวเขาเซเว่นไปซื้อเอามีนี่แหละพวกเขาสลัดบอกเขาพุตองไปฮะไอยังเข้าแขกมานอนอยู่นี่เห็นบอกตึ้งเอาเป็นยังไงมันนี่ตึ้งเอาอยู่ใช่หนี่เน้ใสของยาโอ้กับเตงเอาิโชว์การกินนี่เนาะอันนี้ก็คือแจวน้ำใหม่ชมเนาะว่าเดี๋ยวห้าค่อยบอกเดี๋ยวห้าค่อยบอกคือว่าข้าวผัด ลืมอ่าว่าจะได้เนี่ยไก็เออเนีได้มีนี่อาม่าแต่ใส่อาม่าแต่ใส่ซื้อเด้ผู้ชื่นเนี่ยได้มาตังแคมอยู่นี่ขอว่าขกไปขะเข่ามีบอกเขาลงทานยังเมื่อเอาโอ้เดี๋ยวว่าขะอะไรยำหอกแบบบุกเกอร์เฮนได้ไปนี่ว่าแทศยุบัฒน์คอยบุกมีแม่เพราะว่าเจ้าบุกมีของบเจ้าบุกมีเขาเบิ่งนี่มีบานัมของมีมีสิเดียวโอ้ทุกคนนี่น้องใหม่ชมนี่ รุดแก้วพ่อเพชรชารัลต์ได้ยังมึงคิวตู้อะฮะตูออะเพชรชารัลตน้ำใหมส้มักเสรียนของเขาตอนนี้เป็นเวลาที่ทุกคนร้อยข้อเนาะรอยข้อโอเปอรินนะนี่แหละสถานที่เขากำลังตั้งไฟเนาะนี่แหละจุดที่พ้อเนาะนี่นี่แหละสุดยอดเลยทุกคนแบบมาแบบนี้อ้ ปากนแลนก็ได้แบบนี้แบบผู้องเห็ดยังเห็ดยังนี่แหละบอลนี่แหละอันบอลนะพวงเขาชินนนเนาะบุ๋วชินนนจะค้นว่าเต้นนี่มันจะเป็นอะไนี่คือไอตัวอีกันหน้าต่างต่างเกาะนะพนสิทายหูปต้นพวงเข้านั่งดิงดิงดิงเบียดเดิงดิ้งิ้งดิ้งดิงดิ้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 งดิงิ้ิงิง้ดิงดิ้ง้ก นั่งผ่อ้อมกล้องไฟทุกคนเบิ่งเนาะไปทุกคนตอนนี้เฮากับนังชิให้คำซีรีนเพลงเนาะจักหนึ่งผลงานเพลงเออพอแหละนี่แหละยังไม่ได้เรียนเนาะเอ้าเพลงยังเส้นเราเ้นเราให้เจ่ายเนาะเอาเนาะจากคำซีบัตรพี่เอาจนเมาไม้ตั้งแต่เมื่อจะเดินไปตะโกนเต้นอยู่บคนใหม่คนนนั้เอาละทุกคนเอ้าเอาชิพามาเบิ่งกล้องไฟะหน่อยไป ตอนนี้พงเฮากำลังตัง้งตั้งวงเนาะมานาั่งมานั่งเบิงว่ามียังแน่สิมาหาเฮามาื้อนี้นับแต่แม่งวันแม่งมีเนาะจช่ว่าพอกะมาเบิงความปลอดภัยของเฮาเนี่เนาะแล้วมามาเบิงจะซื้อนะพอเป็นนายบ้านบอกบพอพอ,อ,อสบายดีพอ,อ,อดยซื้อยังนี่บุญเติมบุญเติมพอบุญเติมนายบ้านน้องหอยเราเป็นนายบ้านนะนะ เป็นเป็นเราเป็นกองร้อนบอกปศบาทเ,าเป็นปกสบาทเนาะปกสบาทเราก็มาเบิ่งความปลอดภัยเพราะว่ามีคนเกิดอุบัติเหตุตกน้ำนะตกน้ำลาวการน,นะย่านพกเขาไปลินน้ำกลางคืนนี่แหละพงเขาต่างแบบดื่มน้ำแบบจิบจิบนี่แหละเขาสิมาเบิง่งเป็นจะได้ความรู้สึกเจา้า เอาอันนี้น้องพามานี่เน้ะเป็นอยางไรค้ามือซืออนนี้มวนลายดีใจดีใจทีได้มะดีใจที่พวงให้มาเนาะเป็นอย่งไเชียวควอมือซื้อหากฮอน้อคิวดวยันนี้ฮอตแล้วบอกอแล้วเป็นอยงไรค้อมรูซ้อขกอ่นมาชนเสียบบาสบุซึกเสียงบุซึกบอ้เสียบเชียบบอสบอสเสีเชียนี่นี่นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบเสียคนต่อไปเนาะเป็นจยังไรค้ามบอซื้แสงทีได้มาบ้านน้องอยมาต่างแขมวันนี้ อก็ดีใจเนาะตอนนี้กัแบบระแวงอยู่จักบัวเป็นยังที่เขามาภูมิใจอยู่บ่เออกขภูมิใจอะไรแบบมี้ยังดอกเราเฮาอกผู้ชายห้ำแขนก่นเนาะบ่เป็นยังบ่เป็นยังบ่เป็นยังเนาะเอ้าไอ้ตุ้ยเป็นจังได๋ที่มามื้อนี้ก็โอเคกินข้าวอิ่มนุ่งอุ่นอยู่บ่สุดยอดอิ่มอิ่มยังกินป้าบ่นี่ยังพอด้กินกินแต่มีกินมีเนาะผมเฮากินมีก่อนป้าผมเฮาตึกยังบ่ได้เนาะป้าก็ลังสิปิ้งเเออนาะ ที่คนเดินทางมาแต่อตัอตเปอร์สบายดีอะล,ลีเอา้าสบายดีเป็นจ้าหน้ความรู้สึกมานี่ความรประพฤติดีใจบ่ดีใจดีใจที่นีเมียมาอาอ้วดีใจที่นีเมียมาเนาะนี่แหละพวกเอาตั้งมาเบิ้งนี่พวกเอาสิพากระเต้นจะหน่อน่อนี่ครับพวมดื่มดิ้งหน่อยนึงนี่แหละพวกเอาก่อกล้องกล้องไฟให้ทุกคนเบิ้งนี่มาพิเคิโอ้บรรยากาศ คนว่านางฝืนไข่เลยไม่ต้องโดนนี่กินหีร้อนหีลืมเจ้ากินหีเมาเพื่อลืมง่ายบ่มีเงินดอกเส้นไว้นี่คือตูบเฮาชินอนเนาะเฮาชิถ่ายบรรยากาศในเบิร์กตอนเสาร์เมื้ออื่นว่าพวกเฮาสิมีมีหน้าตาเป็นจังได๋เนาะนอนกลางคืนว่านอนม่วนบ่เป็นนี่เนาะนี่เนาะจะเฮาชิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนอ่ะ อันนี้มีเงินแถวนี้ซื้บบุได้มาพี่จะป้องเลยหาหาป้องป้องประธานหอดหาป้องยังบุได้หอดไวไวจังได้นี่ฮะอ่าคือว่าเริ่มสีเห็นเดือเห็นดาวเนาะไก่แล้วเนาะไก่แล้วไก่แล้วมวนถ่ายตอนเต้นแบบเออตายเต้นแบบอ้อมงงจะหน่อยทําไมแบบปุดปล่อยนั่นมือไะเออแบบปุดปล่อยเข้ามาปุดปล่อยมือนี้เข้ามามวนหน่โอเคแต่เก่าก็าไม่เคยปุดปล่อยใช่ไหมสาวเออแบบแบบสไตล์ สไตล์บ้านๆนะอินดีอินี้เห็นปลายีดงไเนี่ยรตียังกรองอเียมันกรมันกอินดีเลยนี่มังกาอินดีเลยนี่เชียวว่าาคูเนี่ยเมาเชียวเมาเลยเดี๋ยวมึงเมาเบียหรือมึงเมาข้าวเมาแล้วทุกคนโอ้ยเพราะว่าบอกคนขับแซงสิลินเพ่งอัน ถ้าบ่ามีหัวใจก็จะให้วามวังเนาะของเพ่ของ,ขอ,งอันาเนาะของไปก่ของโจอี้คำว่าหาเจุ้คงใช้กับไฟปลายคนคอยก่อนหนึ่งคนที่ถือพิหาคำลวงพอะยังอ่อนประสบการณ์เลยถูกคำว่า อยากจะหูปิดปนูก็าสายเกินไปอยากจะหูว่าหากเธอมีอยู่ใสอยู่ใสอยู่ในหัวใจหรืออยู่ในคุณคำใบหนึ่งเจ้าคงคินบ่น้ด้า เือปาน,นำเพิงจนมาถึงจบหลักสูตรเฮียนวิชามาันอลีหองเป็นบ่บ่มีหัวใจก็ยาให้ความหวังนักหรือชัางก,ก็ยังมีคำว่าเจ็บเตียงจุด ให้ไปกูหายแล้วเชื่อกูหายแล้วแอบก็บอกมีเสียงหัวใจดวงนี้มีแต่ความคิดห้ออ่ะจบสิ้นกันลงไป นอนเื่อนนี่ปมาเบอบไม่ต้องไม่ต้องตัวผมมาเอาไปขหลังก่อนไม่ต้องดินสายพูดีกัอางว่ะใกลองยงตันึงกลัวทุกคนเ้ย อาไรีนเสียอะไ้ฟืมึนก้องแค่ไหนมึนบ้าขาดอะไเนี่เลยเนาะชิเมื่อเลยเนาะเมื่อตอนเสาก็เปนนี่แหละขามคงขามคล้องขี้หอกขี้เหือ นี่หละมาแบบปฏิเรียมอยงเลยมาเลยแบบจับจูดชิวๆจูดซิวเกอี์ซิวโพซิวคักปัญญงบายบายสวัสดีเธอสตาร์ทยแล้วนี่เดินทางปคภไยกระส่งรับชีสพย่เลยเด้อนัดทาแร้นั่งหัวเข้าขี่รถขี่เรือ ผมก็ <laughs> สตาลุถสตาร์ทเถละไปเลยไปลยไปล้ว